ต้องมีวินัยอีหลี ถ้าบ่มีวินัยมันก็ลดยาก ตัวใหญ่ๆ ลดยากๆ ตัวตันๆ ติดขนมวงขนมหวาน กินเอสเน่ 2 เม็ด โกโก้ 2 ซอง ช่วง 10 โมงเช้า แล้วให้ดื่มน้ำตามเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ ไป ถ้าไปหิวข้าวช่วงบ่าย 2 โมงอย่าเพิ่งกินข้าว ให้เฮาขับถ่ายออกไปซะก่อนเนาะ ไปกินตอนบ่าย 4 โมง บ่าย 4 โมง บัดนี้เฮากินอาหารที่มันบ่อ้วน ทานอาหารที่มันไม่อ้วนเข้ามา ลดลงไว อันนี้สูตรลงไว แล้วบอกถามน้องเขา ยอ หนูลดไปกี่โลลูก บอกไปนะ หนูกินจั่งใด
กินมื้อละสี่ซองจ้ะ ลดไป 5 โลแล้วจ้ะ
ทำไมยายนี้ถึงควบคุมน้ำหนักช่วง 10 โมงจนถึงบ่าย 3 โมง เพราะว่า 10 โมงนี่เนาะค่ะ มันเป็นช่วงที่ร่างกายเฮาเนี่ยนะ มันเร่งการเผาผลาญได้ดี ถ้าผู้ใดที่มันเป็นช่วงที่เฮากิน ผู้กินก็คือกินช่วงนี้แม่นบ่คะ ช่วง 10 โมง 11 โมง เที่ยง บ่ายๆ แบบนี้ เป็นช่วงที่คนมักกิน แต่ทีนี้แม่หนูนาก็เลยเลือกที่จะคุมอาหาร คุมน้ำหนักเจ้าของช่วงเวลา 10 โมงจนถึงบ่าย 3 โมง มันลดไว มันเห็นผลชัดเจน เห็นผลไว แต่กินซุมื้อ กินซุมื้อ ต้องมีวินัย มีระเบียบอีหลี <laughs> แล้วแม่หนูนาอายุจะเข้า 50 ปีแล้ว สิให้แม่หนูนาไปนั่งกินข้าวคือจั่งเด็กน้อย ไปนั่งกินข้าวแบบมีแต่กินกับกินกับกิน มันก็บ่ลดแล้ว ซื้อโกโก้แม่หนูนาไปกินแหน่เด้อค่ะ มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ 2 แถม 1 ราคา 580 บาทหนึ่งดอก ซื้อไปทานแหน่ แม่หนูนาก็ได้เงินจากการขายผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ขอบคุณสินค้ายายณีหนูนาสวีเดนแฟนเพจ เบิ่งฝั่งทางพุ้นก็ว่าแม่นประเทศสวีเดน ฝั่งนี้ก็ว่าแม่นประเทศนอร์เวย์ แม่น้ำระหว่างกลาง แม่หนูนาบ่ได้ซื้อที่ดินถวายพระเด้อค่ะ แม่หนูนาซื้อที่ดินให้เป็นส่วนรวม ให้เพิ่นน่ะได้สร้างวัด เพิ่นอยากได้ที่ดินเอาไว้สร้างวัด เป็นวัดเป็นของเจ้าของ เป็นวัดเป็นของชุมชน ของบ้านมิตรสัมพันธ์ แต่เก่าแต่กกมาบ้านมิตรสัมพันธ์บ่มีวัดเป็นของตัวเอง ไปก็ไปแต่วัดบ้านอื่น บ้านเจ้าของแล้วบ่มีหม่องสิสร้างวัด แม่หนูนาก็แค่เป็นส่วนหนึ่ง มนุษย์คนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ประเทศไทย ก็ได้มีโอกาสซื้อที่ดินให้ผู้เฒ่าผู้โถที่ตรงนี้เพิ่นอยากได้เป็นที่สร้างวัด ที่ดินตรงนี้จะต้องเป็นวัดในอนาคต นี่คือความปรารถนา ความตั้งใจมุ่งมั่นของเพิ่น แม่หนูนาก็แค่เป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะ บ่ได้หมายถึงว่าตัวเอง อันจั่งซั้นจั่งซี้ดอกค่ะ ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็ โอ้ย จะแม่นดีใจหลายเด้อ สิได้มีวัดเป็นของเจ้าของแล้ว สิได้มาบูรณงบูรณะอิหยังเป็นของเจ้าของแล้ว